หากเราอ่านพุทธประวัติโดยตลอดก็จะพบข้อความที่พระพุทธองค์พุทธสาวกทรงใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างใกล้ชิดคัมภีร์บางคัมภีร์เล่าว่าในบางพรรษาพระพุทธองค์ทรงจำพรรษาท่ามกลางสัตว์ป่าพระบางรูปที่มีปฏิปทาอยู่ป่าเป็นวัดท่านใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรที่สดชื่นรื่นรมยกตัวอย่างบทกวีที่เปล่งออกมาว่าอันตัวท่านนี้ได้ไปสู่เรือนคือถ้ำที่เงื้อมเขาอันงามตระการดังสรรสร้างเป็นที่ที่เหล่าหมูป่าและประดากวางพากันมาอาศัยอยู่ในแดนป่าคราวฝนตกใหม่จักได้รื่นรมใจณที่นั้นฝูงนกยุงมีขนเขียวมีหงอนงามปีกงามรำแผนหางมีแวววิจิตรการตาคราวฝนตกแล้วหญ้างอกยาวประมาณสี่นิ้วดอกไม้บานละลานตาท้องฟ้างามแจ่มใสอันตัวท่านเป็นดังหนึ่งขอนไม้นอนแนบเนาอยู่ระหว่างภูเขานั้นซึ่งอ่อนนุ่มราวสำลีพุทธประวัติและสาวกประวัติเตือนเราว่าท่านผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานต่างอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติอย่างเป็นมิตรคมธรรมประจำวันนี้ก็คือหากคนอยู่กับธรรมชาติด้วยเมตตาทั่วทั้งโลกาจะเป็นสวรรค์บนดิน